สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกคนทุกคนพี่น้องเอ้ย ไปตามหาเจ้าของสวนอีกล่ะ
สบายดีพี่น้อง
มาอันอันนั้นมาตลาดสวยแล้วมันบ่มีหยัง
นี่ยังเฮากันเลย
แวะมาซื้อหน่อไม้ไปแกงเที่ยง
นี่
ฮ่าเสียงน้ำมันไหลตะตะตะ ฮาจะจะคู่ว่าแดดส่ำนี้มันไหลแรงเท่าใดน้ำ <laughs> หน่อไม้
บ้านนี่อยู่แนงมัน
เออ
แสดงว่าเขาสิได้อยู่นี่ ว้า
เออไหลบ่แรงบ่ได้แดดส่ำนี้นะ แดดส่ำนี้มันก็ไหลค่อยๆ
พ่อค่ะเพิ่นเป็นคนอุดรเนาะหลายๆคนก็ถามเพิ่นเข้ามา
เพิ่นเป็นคนอุดรอยู่ที่เพิ่นอยู่ฝั่งคนฝั่งไทยแหละเพิ่นมา
ว่าเพิ่นยังอยู่บ่
ได้
หรือว่าเราจือ
คู่ครองอยู่ฝั่งลาว
อยู่เป็นแปดเก้าปีแล้วได้ป่ะ ประมาณ ไปไปมาๆตะกี้นั่นน่ะเราอะ
ไสแล้วไปทางใดล่ะ
ลูกค้าเอาให้เด้อโลนึง
โอ้มื้อนี้มาแต่เช้าเห็นแหนงหลายเนาะ
เออนี่นี่อยู่คิดว่าเราไปเก็บขายตลาดนัดเหรอบ่
แม่น ลงไปขายตลาด
เออเก็บไปขายตลาดอีกเลยยังมีอยู่เนาะ ก็เห็นค่ะ
เอาแต่เจ้า จะหา <laughs> ถุงบ่
อ้าว
มันเหลว
หาทางไหน
มันออกอยู่แต่มันหันมันหันบ่อันนั้นคน
เออเด็กน้อยเขาก็มาซื้อนี่
แม่น ซุมื้อซุมื้อหาโลด
มือซื้อมือพ่อกาวะ
มันก็เลย มันก็เลยบ่อยาก เห็น มันก็ออกอยู่ซุมื้อก็ถืออยู่ซุมื้อ
เอาซุมื้อเขาเจ้าก็ซื้ออยู่คุมื้อ
หลายคนก็ให้ซื้อไปปลูกอีก ซื้อเป็นเบี้ยมันเลย ถ้ามัน
บ่ทันดอกพี่น้องเอ้ย บ่ทันว่า
ถ้ามัน ไม่ใช่ได้จะเห็นเด่น อืม ชอบมากเลยการหาหน่อไม้ที่บ่มี ป้านี่หน่อมันน่ะนะขึ้นมา ต้อง
มันขึ้นโคน
แต่เราเห็นทางไหนเนาะ เราก็ได้
เอาไว้ทางนี้ก่อน
หน่อยหอน
แมง
ฮะ
คือน้อยแท้บ่มันน้อยโพดก็เออเอาแต่ส่ำนั้น พี่พี่ แมงอะ เอาอยู่ส่ำนี้
เบิ่งกล้องนี่เด้อ เอาแต่อันเดียวนะ จ้านี่ของเราจะเอาไว้ นี่นะ แล้วพวกนี้เราทมไว้นะ
อืม
เราจะเก็บสิ
อยากให้เราอันนั้นเด้เราบ่มีแนวตัด
โอ้ยเย็นแล้วมัน มันแบบแนงมันก็แสบเพื่อกันนิดนึงอ้านี่เดี๋ยวมาเบิ่ง
ใช่
เก็บไว้
อีกพันหนึ่งได้นี่ที่มันมีขน
จะพันเนี่ยโอ้โห
ออกตูด
หลายสายพันธุ์เนาะอยู่นี่รวมรวมกัน
มีแต่ตูดมันอยู่พี่น้อย
ให้แบบได้ให้แบบได้ถึง ค่ะเลยให้เอาถุงเก็บเองไง อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะนี่มันมีคน
พ่อค้าอันหาอันปลูกขายนำบ่ทันพี่น้อย มันออกบ่หลาย คันเป็นยามหน้านะ
ไปขายตลาดนัดที่จะได้ขายดีเนาะเรา
เบิดแล้ว เอาไปนะเขาหุ่มบาทเดียวเลย
เบิด
<laughs> ได้จักถุงซะเช้านี่
เพราะมัน ห้าหกถุงอยู่บ่
เออ
ล่อไปขายหลายอย่าง ทั้ง หลายทั้งหมกกอกทั้งเขียดทั้ง ปลาทั้งจักอย่างของเรา ไปส่งลูกจนสิเบิดแล้ว
จ้า
คือรถยังมาหันจอดเลยเขาหุ่มใส่เลยเขาถ่า
<laughs>
เขาถ่าแล้วเล่า
เอ้ยนี่นะมาเบิ่งนี่นะ เอามามีหน้าตา
อืม ฮักกะมันฮักกะรถไฟเบิด
มาเราเก็บ ตามมันเอาค่ะ
อันเราปาดให้เจ้าหนึ่งเด้อ เจ้าหนึ่งถ่ายอยู่รถพู้นพี่น้อย อยู่นอกพู้น คือแม่นมีอัน
สวนใหญ่เลยเนาะ
กอเป็นตัวเองเนี่ยของตัวเองสักสามสี่กอปาไว้ให้หลายจั่งแกงเทื่อหนึ่งพี่น้อง
เขาจะไปปลูกหรอกอยู่ไหน
ว่าเขาเจ้าซื้อไป ไปสาม สามสี่ร้อยเนี่ยเขาเจ้ามาซื้อ ซื้อไปปลูก ปลูกต้องปลูกเป็นหน้าฝนจักหน่อย หลังสงกรานต์ปลูกด้วย เขาค่อยบ่ได้รดน้ำมัน ถ้าปลูกช่วงนี้แล้วตายแล้งหมด มันแห้ง มันกินน้ำหลายที่ยังไทย
เขาอันเขาเพิ่งซื้อไปปลู
มันมันกินน้ำหลายก็คือ อย่าให้มันแห้งเลยของมัน ถ้าของมันแห้ง มันมันลั่นเลยถ้ามันมันแห้ง มันดูดน้ำดูดขึ้นไป ใส่ ลำใส่ใบมันน่ะ
หาเลาะสวนพี่น้องเอ้ย ไผ่กินซุง กิมซุงหรือกินซุงพี่น้อง มันมักน้ำแห้งอะไรซุ่มไปเบิด
ชุ่มตลอดได้ลงมา
เปียกบ่แม่นแต่ซุ่ม เปียกจนขี้ตมไปเลย นี่พี่น้อง บ่มีแนวตัด เพิ่นเอาไปขายตลาดนัดเช้านี่ก็ หลายถุงพี่น้อง เอามาก็เลย นำหาจุกแจ๊กแจ๊กแจ๊ก
อยากพ่อกินเถอะเอ้ย แต่มันพ่อแกง ได้อยู่ได้ หาเอง หาเองลงที่หาเอง
อืม
มาสวยอย่างบ่มีอยู่
โอ้ย
ได้อันใหญ่แล้ว
อืม
ตาดีแล้วเนาะ
จักอัน
แต่อันนี้มันก็อีก เดี๋ยวเราหาบ่เห็นกันเลย จ้องกบเบิ่ง เจอ ก็ไม่ ไม่ใส่อันนี้นี่เนาะ
เลาะหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เวลาฉันได้เลย
เฮาตูดบักใหญ่ๆ
อืมลองอัน
เอาบ่ได้ เอาก็ได้
หาเองจ้าเลย
เอาบ่ได้มันต้องมีมันบ่มีแนวปาด
หาใส่หน่อย ที่นี่เนาะปะ
อืม เราปาดไปแล้วมันอันนี้มันสั่นแล้วบ่เอามันสั่นโพด
บ่
อืม
มันสั่น
มันสั่นแล้วมันสิบ่ได้อีกมื้ออื่นพุ่นจะเราจั่งสิขายได้ มันสั่นโพดพี่น้องเอ้ย
เพราะที่มันมันยังบ่พอขาย
ยังบ่พอขายมันเป็นตัว ตัวตูดนี่
เสียข้างใน
ได้แต่ปลาย
บ่มีมีด มันอืดอืดน้ำนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ไปหาหวยกับบ่มี หาหวยก็ยากบ่มี คนหาก็หลายอยู่หวยก็ คนมาของฟรีไปยังก็
เสียดายเด้อันนั้นอ่อนนี่
ได้ลบไปได้สิ นี่ นี่ปกไว้ โอ้ แล้วเบิ่ง
ไม่ไฟป่าได้เนี่ย
เบิ่งเนี่ยเราปกไว้
ไม่ไฟป่าบ่ได้มาอีหยัง
จากปลายงามเนาะ เนาะ มาบ่เอาให้เฮาบ่เนี่ย
อืมมันยังเนาะอันตัวเราขยายพันธุ์
ทีนี้ เรื่องจริงด้วยจ้ะ เออ ใกล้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  ป้าพี่น้อง
เอาอยู่เป็นให้มันหน่อยแท้เอา
น้อยคนเนาะ
อืม
นี่ก็นี่ เป็นการเฮามาหาเองได้สิจ้ะ
หาเลาะเพิ่น
มาเก็บเอาเลย
หาเลาะเห็นแล้วก็ เอาตัวตัวใหญ่เอาบ่ได้พี่น้อง น้ำก็หาเลาะหาแควนแหละพี่น้องปอกๆแป๊กๆเนาะ
ไรข้าวแกงไปก่อน
สั้นโพดอันนี้มันนะฮะ ใหญ่
พ่อแกงเนาะ
เราเก็บไปขายจนหมดเลย ครับจำเป็นแล้วเราได้มาเราก็ต้องหาเอาพี่น้องเอ้ย นี่เราขยายใหม่ปีหนึ่งครับพี่น้อง ของน้ำเรายังบ่ทันฮอด
ไอ้ก้อนโม่นะเพื่อท่านกับท่านเห็นเลยยังไม่ทราบ
อืม
ท่านละไม่นะ โอ้ยพ่อแล้วอันตากเบิดแล้วอันใหญ่มันนะยังบ่มีหลาย
หายังไง ลูกครึ่งนะเนาะ
กันย่างไปย่างไป
อืมกระทงค่ะ
น่าเลาะพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้เอื้อแล้วก็หา แล้วก็ยังได้อีกเอื้อนี่ มันแดดเด้คอย
เราก็ฮักเอาเลยอย่าบ่ได้ผู้แกง
อืมมันแท้เด้คอยหาจน อันนั้นเบิดแต่ได้เมื่อวานค่ะปอบบ่ฮักก็ตูดอันเพิ่นอันโทรศัพท์ของเขาน่ะบ่ได้ฮักของเพิ่น
อย่าหาแหง
มันบ่มีในหน้านี่เบิ่งแม่นี่เอื้อยแล้วก็ยังบ่ได้ได้บ่เห็นบ่นี่นะ นี่เด้นี่มานี่
บ่ได้แหงไง
นี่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 ใหญ่ซำนี้แล้วเหอะมันเบิดใหญ่ซำนี้ และสิหาในสายตา
<laughs> เพิ่นจั่งฮักแหนงใหญ่
เห็นบ่ ใหญ่ซะเอื้อยแล้วก็ยังบ่ได้
โอ้ย
ให้ได้น้ำไม้ง่ายๆแบบนี้กันแล้วแล้ว
พยายามนะนี่นะโว้ยค่ะ
ย่าเด้อย่าเด้
ผู้ชายแบบว่าหายเนาะ
แม่
เอาหายบ่นี่ หายบ่ เออในเออหายเออ
อัน คันเฮาเอาเมื่อ
คือเก่งใช่วะ
เฮาเอาเมื่อแกน่ะมันนั่ง แกซอยจนมันเมื่อยผู้ใด
นี่
เออ
อันนี้นะ
เออ
อีอันนี้นะเด่นเซ้ยมันโอ้แกจน
เก่งอะไรจากความรู้ ให้ว่าให้ดุ
มันแกจนมันอัน จนมันว่าเอาเมื่อยนึ่งแล้วมันเมื่อยแกของมันจังยา
ลูกครึ่งได้นี่เนาะเออเว้ย
รู้จักความ
มันใส่เอ็นบ่มีเฮ้ย
หาหน่อไม้หาหน่อไม้ไงหาหน่อไม้ไงบ่เห็นบ่
ไม่ใช่นำมาง่ายนะป้าดมันแบบว่า
ใช้ใช้เห็นใช้ลูก
บอกเลขเอื้อยดู
พุ่นพุ่นเออบนพุ่นพุ่น
บอกเลขเอื้อยดู
บอกเลขลูก เลขออกยัง ฮะ เลขออกยัง ยังก็
ว่าเบิ้ง
เอาเด้อ
ป้าเถอะ
มียังก็มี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 ยังหมูบ่
บอกดีๆ หนุ่มบ่ได้กินดอกคันบ่บอก
<laughs> บ่บอกเลขก็บ่ได้กินนมแล้ว
อยากกินขนมก่อนพี่น้องเอ้ย
เมื่อนะเขาเจ้ามันมาเอายานะ
อืมนี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาทามันนั่นบอกเก้าหา
อืมออกอยู่ซะ
ออกแล้วเห็นว่าออกอันเก้าหาอันเด็กไทยเห็นเด้อ
อื ม
เออ
วันที่หนึ่งเขาเจ้ามา
อืมเชียร์เล็กหน่อยบ่บังคับนะฮะ เออเออรอดจ้าโธ่
เสียนเล็กน้อย
ให้กินขนมก่อนบ่ใจที่บอกค่ะ
เออ
เออโอ้
เย้ยอย่ากินข้ายก่อน
มีใครใจ
อย่ากินข้ายก่อนจังสิบอก
ทำหน่อยคุณนะฮักเองอีกได้เหรอ อืมจักไทยข้างไหน
นี่
ข้างไหนใหญ่ไปเบิ้งไปเบิ้ง
ปุ่ม
พุ่นพุ่นไงอืม จักความเด้อ
บุยฮะ
เต้นความเต้นความเต้นความเอ้ย
เอาไปน้ำเอื้อยอ่ะ โอ้ยอยากหักมาแล้วมันบ่มีใหายหักไปหักก็ไม่ได้เป็นหักหรอก
วันมันน้อยใช่ไหม
ยังกะ
นี่
อุ้ยไปได้ไปได้
นี่
แม่แม่ เล่นทางนี้เลย เพื่อนให้ได้ยังไง
ผู้น้องเราซื่อๆอยู่นะ
พาเมื่อบรรณคามลายบริพาเมื่อเด้อบรรณคามเด้อ
ผู้น้อยก็ได้ว่าหลานเราบ่แล้วลูกเราเรา <laughs> กู
พาเมื่อบรรณคามบ่ให้เมื่อน้ำดอกเดือนอยู่น้ำพ่
ลูกครึ่ง ไทยลาว
อย่าแล้วคือไปหัวเอาอะไร
อุ้ยใหญ่เออใหญ่เนาะใหญ่
มา
บาท
ได้แน่แน่ก่อนนะคือทางได้ละ
มา บ่พอแล้วบ่ โลแล้วบ่ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
นับหนึ่งสาม
สวัสดีอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
หนึ่ง ขาด
งานนี้มีฟรีจ้าพี่น้อง
ถุงขาด
ไม่น่ามีฉีก
อ่ะแม่นได้ฟรีไปเลย
เป็นอะไรบอกพี่น้องเนาะ ไปเก็บกลางทางพี่น้องไปเก็บปากกระโพดกลางทาง
ซิ่งไว้ตลาดว่า
สิ่งไปตลาดแต่บ่ทันตลาดพี่น้อง
ไปเห็นไปเห็นมันกระโพดตกในกลางทางก็เอ้ย ก็เลยเก็บซะ
ว้าวเลยเอ้ย
มาให้เด็กๆกิน
ไปเก็บปากกระโพดไม่นำฟ้าพี่น้องซีหมากเลย ไม่ได้ได้ให้ให้เด็กๆไปกินหรือว่าเขาบ่เอาบ่
โอ้ยไผสิบ่เอามันเหี่ย
แน่บ่ ข้าวโพดพี่น้องได้เก็บงานนี้มี
เอาตัวนี้
บ่ปอกมาเลย
เดี๋ยวพาป๊อกพาป๊อก กันน้องไม้พี่น้องนี่คือหน่อไม้เบิ่งใกล้ๆแล้ว
นั่นได้เก็บบ่นี่ก็ได้ เก็บบ่แม่นี่ก็ได้
เออเก็บเบิดหกสิบบาท
อันนี้เก็บเอง
ฮักเอง
หน่อไม้จ้าพี่น้อง
ซื้อเอาบ่หน่อไม้เนี่ย
อืม
จะเก็บกลางทาง
ได้เก็บกระโพดพี่น้องงานนี้ได้เก็บของฟรีจ้า เก็บข้าวโพดนั่นแหละ กินข้าวบัดนี้ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งมาส่งไปพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีเนย
บ๊ายบาย
เฮ้
สาม
เนยถือบักกระโพดเนย
แล้วก็ทูตัวนี้
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวสิถามน้องเนยก่อนอิหยังมันนี่เนย
<laughs> จะมาหูว่าซะ